จะมีกี่คนรู้ มานพ อัศวเทพ ที่จริงแล้วสายเลือดเดียวกันกับดาราสาวคนนี้ สืบเนื่องจากการจากไปของอดีตพระเอกหนังไทยมากฝีมือมานพ อัศวเทพ ในวัย แปดสิบหก ปี เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หลังจากมีอาการปวดท้อง ตรวจพบนิ่วในกระเพาะ และเกิดอาการติดเชื้อลามไปในกระแสเลือด จนเสียชีวิต ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็แสดงความอาลัย อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนไม่รู้ ว่าแท้จริงแล้ว มานพนั้นเป็นลุงแท้ๆของกวางกมลชนก สาวกวางได้โพสต์อาลัยคุณลุงในอินสตาแกรม บอกว่าด้วยรักและอาลัยคุณลุงยะ ที่เคารพของกวางนะคะ กำหนดสวดพระอภิธรรมเรือโทวิริยะจุลมกร รอนอ มานพ อัศวเทพ ณ ศาลาสอง วัดเจ้าอาม บางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกา พิธีรดน้ำศพ เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีสวดพระอภิธรรม วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีสวดพระอภิธรรม วันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา พิธีสวดอภิธรรม พิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ณ เมรุวัดเจ้าอาม ทางทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอแสดงความอาลัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ